ผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของ S Mone Cosmetic นะคะที่ดูแลในเรื่องของการเมคอัพหรือการแต่งแต้มสีสันบนใบหน้า ผลิตภัณฑ์ตัวแรกที่จะแนะนำนะคะก็คือผลิตภัณฑ์ S Mone Smooth Silky Foundation เอส พี เอฟ ยี่สิบห้า พี เอ บวกบวกบวกหรือครีมรองพื้น S Mone นั่นเองค่ะ ซึ่งมีคุณสมบัติในการปกปิดที่เรียบเนียนนะคะอำพรางปกปิดริ้วรอยจุดด่างดำได้ดีมากๆ รวมถึงเนื้อครีมที่บางเบาเกลี่ยง่ายนะคะ มีส่วนผสมที่เน้นในเรื่องของการบำรุงผิวด้วยนะคะ แล้วก็สามารถปกป้องผิวจากแสงแดดด้วย เอส พี เอฟ ยี่สิบห้า พี เอ บวกบวกบวก ที่สำคัญคือสามารถควบคุมความมันได้เป็นอย่างดีนะคะ จุดเด่นของ S Mone Smooth Silky Foundation หรือว่าครีมรองพื้นที่โดดเด่นนะคะ ก็คือในเรื่องของการเลือกสามเฉดสีนะคะ ที่เหมาะกับสภาพผิวของคนไทยหรือคนเอเชียมากที่สุดนะคะ รวมถึงการเข้าใจสภาพอากาศของเมืองไทยเป็นอย่างดีว่าเมืองไทยเป็นเมืองร้อนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยครีมรองพื้นจะต้องออกแบบให้สามารถควบคุมความมันได้ดี กันน้ำกันเหงื่อนะคะ เพื่อที่จะทำให้รองพื้นไม่เปลี่ยนสีระหว่างวันในขณะที่คุณทำกิจกรรมของแต่ละวันด้วยนั่นเองนะคะ ในส่วนของครีมรองพื้นตัวนี้นะคะ จะมีส่วนผสมของ Rice Germ Oil ซึ่งจะมีเขาเรียกว่าคุณสมบัติที่อุดมไปด้วย gamma oryzanol มีในส่วนของวิตามิน อี นะคะ กรดไขมัน แล้วก็ตัวเซรามายด์ซึ่งเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวได้ดีมากๆ รวมถึงไบโอไวท์ค่ะ เป็นสารบำรุงที่สกัดจากพืชพันธุ์ต่างๆ ที่มีประสิทธิภาพในเรื่องของการช่วยผลัดเซลล์ผิวนะคะ นอกจากจะปกปิดแบบเรียบเนียนแล้ว ยังอุดมไปด้วยสารสกัดที่เข้มข้นนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวไปในตัวด้วย เหมาะมากค่ะสำหรับคนที่ต้องการแต่งหน้าเพื่อปกปิดริ้วรอยหรือว่าจุดด่างดำต่างๆนะคะ แล้วก็เหมาะที่จะช่วยในเรื่องของการปรับบุคลิกแล้วก็เสริมความมั่นใจให้เราได้มากขึ้นซึ่งในส่วนของผลิตภัณฑ์ S Mone Smooth Silky Foundation นะคะ สามารถใช้ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะ ในการเติมความมั่นใจแล้วก็การทำให้ผิวหน้าเนี่ยเขาเรียกว่าเรียบเนียน เรียบเนียนแล้วก็ดูดีมากยิ่งขึ้นนะคะ แนะนำง่ายๆว่า วิธีการใช้นะคะ ขั้นตอนแรกเนี่ยหลังจากล้างหน้าทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เขาเรียกว่าเก็บผมเก็บอะไรให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เตรียมหน้าให้พร้อม ทาครีมบำรุงให้พร้อม แล้วก็ให้ครีมบำรุงต่างๆเนี้ยซึมซาบลงผิวให้เรียบร้อยก่อน หลังจากนั้นนะคะ ก็แต้มครีมรองพื้นลงบนผิวหน้า แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยนะคะ กดกดเบาๆบนใบหน้า แล้วก็เกลี่ยให้มันเรียบเนียนสม่ำเสมอเพื่อทั่วผิวหน้า ซึ่งคุณอาจจะใช้นิ้วมือหรือว่าใช้ในส่วนของแปรงนะคะ ที่ใช้สำหรับรองพื้นก็ได้ เกลี่ยให้ทั่วนะคะ แล้วก็ สำหรับจุดใดที่เขาเรียกว่ามีเป็นริ้วรอย หรือว่าจุดด่างดำก็สามารถเขาเรียกว่าใช้ครีมรองพื้นนะคะ เน้นย้ำเพิ่มเติมในจุดนั้นได้ หลังจากนั้นนะคะ ก็รอให้ครีมครีมรองพื้นเนี่ยซึมซาบลงผิวนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยเติมแป้งหรือว่าแต่งแต้มสีสันบนใบหน้าต่อไปค่ะ